โฟร์ดีบ็อกเกอร์ โฟร์ พี Gamer โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเอง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม พี บี อีกครั้งนะฮะโหใน part นี้แล้วเป็นก็เป็น part ที่สองแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควร เราก็จะมาเริ่มเล่นด่านลูกซองกันนะครับ ในโหมดพิพิธภัณฑ์บ้านไทยนะครับ ต้องอ่าเงื่อนไขของการชนะคือต้องฆ่าทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า <coughs> โอเคเฮ้ยโอ้บ้านทรงไทยนี่แบบเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านไทยที่สวยงามนะครับ ข้างๆนี่มีแจกัน โอ้ ถ้ามีคนตายตายในบ้าน what the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีการตายเกิดขึ้น บ้านหลังนี้ มีการฆาตกรรมหรือเปล่าเนี่ยฮะ เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร แจ้งสอนอเลย เฮ้ยเฮ้ยเขายิงมาแล้ว เอาเฮ้ย นี่ไงนี่ไงเอ้ยจะโอ้โห ลูกซองดีจริงๆ พันลายทางเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เราต้องตั้งเป้าใหม่ฮะ เป้าแบบนี้แหละ เจ๋งเลย มา อุ้ย โอ้โห แสกหน้า What the fuck โอ้ ตายร้ายกาจมาก ไม่ได้ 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 เราปล่อยหลุดไม่ได้ครับผม ชั่วโมงนี้ ยิงยาวไปแล้ว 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 ยิงยาวไป เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย มีอีกตัวนึง อีนั่นมันอยู่ตรงไหนวะ หามาก่อน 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 ดีอะดีอะโอ้โห หัวแตก What the hell ไม่ได้เลยชั่วโมงนี้ เอาใหม่ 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 มา โอ้โหเขายิงกันแบบโนเนียกันมากครับตอนนี้ ศึกสมรพงษ์สมรภูมิ นัวเนียกันมากชั่วโมง นัวเนียกันมาก โอ้โห หน้าสะบัดไปแล้วเป็นการตายที่ช่างอนาถานจริงๆ จางหายไปจากโลกนี้ ทำไมลูกซอง เราไม่มีอะไรถนัด อาวุธอะไรที่ถนัดเลยเหรอเนี่ย ปืนเรา โอ้โห เดี๋ยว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 หลบแบบ The Mask เดี๋ยวใจเย็นก่อน ใจเย็น ใจเย็น ชิดซ้าย ชิดซ้ายหนู ชิดซ้ายลูก โอ้ ตาย เรียบร้อยครับผม เอ้ย ข้างๆนี่อาจจะ โอ้โห มึงเร็วกว่ากูได้ไงวะเนี่ย เฟี้ยวเกินไปละ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย มามา พี่จะไม่ปล่อยให้น้องหลุดไปอย่างเด็ดขาดโอ้ยอุ้ยระวังระวัง อาจจะ อุ้ยอุ้ยไอ้เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ อาจารย์อาจารย์เอ้าเฮ้ยชิบหายยิงผิดตัว What the hell มันอยู่นู่นเอาเฮ้ยมันยิงทางไหนวะนี่เหรอเดี๋ยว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 โอ้ยอ่ะโอ้ย
มาเนี่ยมึงซื้อแบกกระเป๋ามา
เออโดนฆ่าเฉยโหดูโปลิส พี บีโปลิสด้วยนะรถตำรวจ
เก็บไว้นิดหน่อย
รถขวดตำรวจเดี๋ยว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 เฟี้ยงระเบิดไปแล้วเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ยิงมันอ๋อ
แต่
ได้เฉยระเบิด
เกลียดนั่งรอเวลา
เฮ้ ยเป็นอะไรที่สวยมาก
กระเป๋ามาไป
มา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 
เป๋ากางเกง
นี่แก เดินไปทางนี้ทางนี้ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยระเบิดระเบิดระเบิดยิงมันยิงมัน ได้ไหมไม่ได้วะ ทำไมไม่ได้วะ โหดร้าย
กูอ่ะยาเนี่ยของของของกูของกูจะบอกยายายากูเลยยา
นี่ไง
สี่
โยนระเบิดไป
สี่แม่งโคตร
เฉียงซ้ายหน่อย
ศูนย์เจ็ดอ่ะ
ตายปะวะ
โอขึ้นสี่แม่ง
ไม่รอดแน่หนูไม่รอดแน่ลูกไม่รอด
ตายแตกสองรอบเลย จากตังกูล้านหนึ่งตายหมดเลย
โปรกันสี่สอง
นี่ไง
ตัวหลัก
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยชิบหายโดนแสก
ตัว
อุ้ยตายเลย
ของกูของ
รอบนี้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห
เปลี่ยนกูซื้อบวกสอง
เอ อเป็นการตายที่ช่างโหดร้ายจิมๆ
เอาขึ้นสี่
เดี๋ยวผมต้องหาทางก่อนเราต้องเอาจังหวะจังหวะดีๆ
แตกไอ้เหี้ย
จังหวะนี้ดีแหละดีเลยโอ้โห
จบเลยสัตว์
โอ้โหเข้าไปที่หน้า
ไปหมดเลย
แสกเข้าไปที่หลังนั่นแหละ double kill ยิงเข้าไปอีกรอบยิงเอามัน
เอา
ไม่ทันเว้ย มันเร็วจิมๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องหาหนทาง เอาเฮ้ยเสียงอะไร อาจจะ อาจจะ นี่โอ้โหแม็กคิวเลอร์โดนไปสองตัวแล้วครับ มาเลยอ้าวเฮ้ย เออทีมเราแพ้นะฮะ แต่ไม่เป็นไร รอบหน้ารอบหน้า เอ้ยมันดีว่ะเล่นลูกซองเล่นอีกรอบเดียว เอ้ามันกดเข้าได้เลยเหรอ เฮ้ย
หลุดป่ะ
อ๋อ งงเลย
นี่พี่บอลแคสกี่เกม หลายเกมอ่ะ
โอ้ยตายแล้วมันยังไม่เริ่มเลยอ่ะเข้ามารอทำไมวะบั๊กแน่เลยกูว่า ชัวร์ปะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันเตรียมเกมนานเนี่ยวะ ไม่ no what อ้าวหลุดจริงด้วย เออ นับวันมันยิ่งเป็นแบบนี้ขึ้นทุกวัน เอาด่านอื่นนะด่าน
กูรังเกียจ
เรา เราลองดูอันนี้ครับนี่ครับ
แม่งค้างไอ้เหี้ย
นี่เลยครับหมัด หมัดที่ยิ่งใหญ่หมัดแห่งสวรรค์
อืม
มีเด็กกลางดิ่งเนี่ย
ลงมา เออแม่งน่ารักเลย
เอาละครับ
ไอ้แจ็ค
ตอนนี้เรา
มันไม่โกนหนวดมา
เรามาแบบเล่น
มังกรหนวด
แมปหมัดกันนี่ครับเป็นศึกหมัด
เหมือน
เออมันเหมือน
นะครับสังเวียนลูกผู้ชาย เฮ้ยมันต่อยตูดอยู่ตามมันต่อยตูดมาเนี่ย
เปิด
<laughs> เฮ้ยนี่นี่ทางนี้ทางนี้เฮ้ยนี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เออนี่ไงหน้าสะบัดทีม
ก่อน
headshot แล้วดูครับเขาใช้แค่อะไรครับอาวุธควันนะผม
อะไรสัตว์การ์ดนี่เหรอ
มาเลยครับมาเลย มาเลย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 หน้าสะบัดไปทีนึงโอ้โหเฉียง headshot
เหี้ยเบน การ์ดเหี้ยวะ
เลข
เฮ้ยชิบหายข้างหลังโอ้โหนักมวยครับนักมวย
ดูดีอ่ะเออ
สังเวียนนี่โอ้โหลงไปลองแล้ว สนับมือเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวนะ
มาไอ้สัตว์สองพันสี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตอนนั้นมันจะสี่ไม่ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมผมกำลังแบบ
คอต้าเพิ่ม
ใช้สมาธิอยู่
มันมาอย่างยังในเหี้ยมา
มามามาวิ่งมาเอวิ่งมา วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
มันนับตอน
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยอุ้ยโดนหลายหมัด โอ้ยนี่มันศึกสังเวียนนักมวยเนี่ย
ต้ากูว่านะก็ต้องต้องเพิ่มแน่
ต่อยกันแบบโอ้โหนัวเนียครับห้าคนห้าต่อห้าได้ป่ะห้าต่อสาม
ต้องปิด
วอเดอร์มันไม่ทำไมมันไม่เท่ากันนะวะ ไม่ค่อยจะสูสีอะไร
แต่ว่าตังค์แม่งเสือกรวมไอ้กูอยากอยากให้ตังค์แม่งแยกกันวะ
มาเด้มาเด้ ข้างหน้ามาเด้วิ่งเข้ามาเออถอยถอย ถอยไหมวะถอยไหมวะ ถอยไหมวะ อุ้ยข้างหลังข้างหลังดี มาเลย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 ดีดีล่วงไปเฮ้ย มา มา หน้าหายไปหนูโอ้โหตอนชั่วโมงนี้ takedown ครับ takedown หลัง take เอาเฮ้ยเออนั่นแหละโอ้โหอุตส่าห์ยืนพิงไว้ให้นะ
ซื้อของ มา
ขาย
เดี๋ยวฟ้าวเลย มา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 นี่ไงหน้าสะบัด
ซื้อสอง
headshot ไปทีนึง
เวลเวลเวลอะไร
เดินมาเดินมาหนูเดินมามาทางพี่นี่มาทางพี่นี่ นี่อีดีออกอีดีออกเย็บเย็บ
สิบสองถึงว่าวะ สิบสองถึงว่าวะแม่งมาตั้งนี่แล้ว
นี่เอาเฮ้ยชิบหายตายพี่ตัว
เวล หกเวล
เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งได้ด้วย
สี่เวลหกเอง
ทำไมสถานะมันแปลก
มาแล้วนี่ไง
สถานะ
นี่ไง
สถานะห้องเลยเหี้ย
โดนไปดอกหนึ่ง
มันมีตำแหน่ง
หลอนเลยเมื่อกี้หลอนเลย ผมนี่ยืนขึ้นเลย
แปดแปด
เฮ้ยเอาข้างหลังโอ้โห
แปดแปด
เจ็บเด้มันตามตุ๋ย ช่างโหดร้ายยิ่งนัก
แม่งขึ้นโคตรเยอะ
ปวดจั่ว
ไอ้พวกนี้นี่มันช่างโหดร้าย มันเป็นการต่อยที่แบบมั่วมั่วมาก
มันเจอ
อาจารย์ดีไอ้ headshot
เปิดดู
ทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร
มาแล้ว
เดลิเวอรี่ลดเนี่ย
ตัวเธอทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเอาเฮ้ยมั่วไปหมดละ
แต่เดลิเวอรี่ลด
แต่
มวยมั่วมวยมั่วมวยมวยมั่วมวยมั่วอ่าเรียบร้อย
มัน รอยเออแม่งขึ้น
สิบบาทเท่าเดิม
เจออะไรอีกปะ
คุณ คุณน่า
ดีอะดีอะโอ้โห หลุมอยู่ในดงตีน
นี่ไงเฮียเฮดเฮดโซนนะ
<laughs> มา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 
เออ มันไหนฮาซา
เอาละฮะทีนี้เราก็
เนี่ย
จะมาลุยกันต่อนะฮะ
ดอน
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจอทางแล้วเจอทางแล้วมาบวกกันเข้าไปดีโอ้โหทีมเราชนะครับอือหือไวจริงๆแบบนี้จบไวเวอร์โดย
เรเบลก็เท่าเดิม ไอนอยเออร์ขึ้นเนย์ม่าขึ้น
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปดู
ตาขึ้น
map อื่นไหมหรือจะเอา map นี้ต่อเอ้ยแต่
นนเยอร์เดิม
map นี้ก็มันดีนะให้ได้อยู่ให้ได้อยู่ เรากด ready Are you ready เขาบอกว่าเปลี่ยนอาวุธนะฮะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ดีอ่ะ
เอ้ย
เราว่าเราแบบ
เล่นเกมอยู่ปะวะ
พอก่อนพอก่อน เล่นอันอื่นๆบ้างเออ
อวยของมึงแค่
ปืนพกไม่ปืนพกอะไรเงี้ยใช้ปืนพกไล่ยิงกัน
ดีเอ้ย
หน้ามันดีหน้ามันดี
ไอ้แข่งดีซี
เดี๋ยวผมขอดูกระเป๋าสัมภาระกันนะฮะ
ซีสับ
โอ้วันนั้นกูตัง
ปืนพกเรานี่แบบยังกะโหลกเป็ดอยู่เลย หาปืนพกที่ดีๆปืนพก
นี่ไง
เนี่ย
อะไรหมดแตก
โอ้โหมีลูกโม่งด้วย
ตอนนั้นก็บวกแม่งแตก
ลูกโม่ง ลูกโม่ง
ไอ้แป๊บนึงวันนึงเออต้องต้องมันไม่สูตรเว้ย
เอาละฮะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มไอเทมเล่นๆดูนะครับ
มึงต้องมึงต้องเอาไอ้มุลเลอร์ไปใส่
ไหนๆก็ว่างๆนะฮะเดี๋ยวลองสุ่มอันนี้ดูแล้วกัน มีราคาของเจ็ดวันนะครับเป็นเอ่อราคา
แตกวะ
หกพัน
สาม
แต่เราจะไม่ลองครับเราจะเล่นแบบวันเดียวครับชิวๆนี่เลยครับลองไปทีหนึ่งครับกดไปแล้วปั๊บ ได้อะไรมาไม่รู้อะ ไปดูอ่ะ
ไอ้ใจเยอะ
สามแสน
อ๋อได้โอ้ของดีของดีเนี่ยแหละ เนี่ยนะครับที่ต้องการ
อัพนักเตะมูลค่าห้าล้าน
มาเลย ทีนี้เราก็จะใช้มีดกันอย่างถนัดถนัดแล้วนะฮะแลมแมวเลย
เอาได้ ต้องบวกค่า
โอเคตอนนี้เราอยู่ด่านเค็ก
ต้องบวกค่าเฮีย
ต้อง
ซ์ดาวใช่ไหม
ห้ามุลเลอร์มึงได้อ่ะ
โอเค ปืน
ได้ได้ได้ตังค์กี่ล้านไม่รู้อัพได้
ปืนทำอ๋อเล่นแบบทีมด้วยนะครับแบบ
ได้ถึงล้านดีกว่า
ทีมเลยนะฮะ
โอ้ยมันพันห้าอะไรไอ้เหี้ย
โอ้มีลูกโม่งนะฮะยิงกันกระจือกระจุยกระจาย
ล้านไม่ล้าน
อ๋อ
วิชา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหยังแม่นยังเถื่อน
นี่ไง
เออโจ้ สองสิบมันไม่ค่อยมีอะไร
โกงอยู่นะ
มาตาเราบ้าง
วิ
นี่อะ โอ้โหปืนมึง
ล็อกบาร์
โอ้ตอนนี้เขายิงกันใหญ่แล้วครับปืนพก
มุลเลอร์จะขึ้นมาวะ ว่า
สาดกันกระหน่ำไม่รู้ใครเป็นใครนะครับตอนนี้ฝั่งเราใช้ปืนแบบธรรมดาอยู่นะฮะ
ไอ้ มันขึ้น
เฮ้ยเนม่าเว้ยเนม่าเว้ย
เราไปดูฝั่งอื่นบ้างโอ้โหทีมเราแพ้ไปแล้วครับ
อย่างโตกอะเหลือแสน
ปืนอย่างเถื่อนเลยครับตอนนี้
ขึ้นแล้วอ่ะ
โอเค
เป็นภาษาไทยด้วย
เดี๋ยว เราต้องเอาใหม่เอาใหม่
ว่า
ทำใจกัน
ยังไม่เห็นมีเลย
เอ้ยเอาไประเบิด
ดอนก็ติด
โดนปะวะ
กี่ตัว
โอ้ มึงทำไมเอามีดมาฟันกูวะกูใช้ปืน
สอง
เนี่ยแล้วดูดูศพห้อย
สี่ตัวแรก
ทีมเราแพ้อย่างไวครับเงิบเลย โหผมนี่เป็นสิริมงคลจริงๆเข้ามาทีไรนี่แพ้กันเลยทีเดียว
อันนี้บาเยร์
ผมนี่จุ้งเบยเลย
ไอ้
ไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องเล่นด่านอื่นบ้างครับ
บา บาเย
ผมข้องใจกับปืนลูกซองมากตอนนี้
อ๋อไอเลวาคูเซ่นอะเลวาคูเซ่นอะ
เฮ้ย โอ้โห คนเดียวลุมเลยอะ
บาเยอร์เลวา
เดี๋ยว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  เอ๊ะนี่มันมันมันแบบมันไม่มีอะไรแล้ว เราจะลองมาหาดูกันครับ เอ้ยนี่อันนี้ก็ได้อยู่ เป็นแบบอะไรเนี่ย อ่า อย่างนี้เลยครับที่ต้องการ เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน
นี่วันนี้นี่
โอ้
มึงจะเปิดแลกเปลี่ยนอ่ะ
เป็นการ
อืม
เป็นการแบบว่าต่อสู้กับปืนพกนะครับ สงครามระหว่างพกและพก ใช้ได้แค่ smoke everyday นะฮะ smoke everyday เฮ้ยปืนนี้ดีป่าวะ เฮ้ยชิบหายมึงจะยิงกู กูอยู่ข้างบนเดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ใจเย็น มึงมาดิ ตอนนี้กูมีพวกละ
ถ้ากูว่ากู ตอนปีใหม่จะเติมสักหน่อย
เออเหี้ย
เติมเฟซบุ๊ก
นะ
อือ โดนหลังไปทีนึง โดนหลังไปทีนึง โอ้โห ไม่ทัน
เต็มอะไรเหี้ย
เร็วจิมไรจิม เฮ้อ
เนี่ย
พวกมันนี่ช่างโหดร้ายเหลือเกิน และร้ายกาจ
เนี่ย
ไม่ได้เลย มันร้ายกาจอย่างนี้เราต้องยิงมัน
จำนวนนักเตะที่มี ได้บวกหนึ่งร้อยคน
เฮ้ย ใครยิงข้างล่างวะ
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างอะ
ไอเนี่ย
ขยายที่นี่เหรอ
ขยายตรงเนี้ย
อุ้ยน่าสะบัด
เนี่ย
ให้มันจุได้
คางย้อยเลยเมื่อกี้
ให้มันมีถึงอีกหนึ่งร้อยคนนะ นี่มันครบหนึ่งร้อยแล้วนะก็มีได้อีกหนึ่งร้อย
โอ้โห ลูกโมง ลูกโมงปะทะกับพี่เหรอ โอ้โห ตาย
ก็
โอ้ตอนนี้ด่านนี้แบบว่าปืนพกกันใหญ่ครับ
นี่
ศึกปืนพกวิ่งกันละนาวเลยตอนนี้ สิบหก สิบหกเท่ากันเลยครับแต้มตอนนี้ไม่มีใคร
มันไปอย่างเดียว
ไปไหนเลย โอ้ย โดนอีกแล้ว
โอ้โหถ้าเปิดได้สองพันเก้านะกูบวกแล้วจริงๆ
ลูกโม่งมึงจะเถื่อนไปไหน
เปิดได้สองพันเก้านะกูบวก
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ปล่อยไว้ไม่ได้ ตอนนี้มันเป็นจิตใจที่แน่วแน่และมุ่งมั่นมาก
พ่อทำไมมันเวลเยอะวะ
เราต้องเราต้องแบบ
ใคร
ไอ้ที่โย่เนี่ย
ใจสุขุม
มึงใช้นานเนี่ย
โยกกูโอนด้วยวะ ไม่น่าจะโอน
มาเว้ยอาจจะเออ
โยกจะ
โดนลูกโม่งยิงอีกแล้วบายโด
เท่าไหร่วะ
บาย
ตายแม่งเลย
สองล้าน
การตายแบบมันเกิดขึ้นเร็วมาก จนหมอนี่ตามไม่ทันเลย โอ้โห เฮ้ย เริ่มสงบละตอนนี้
บูบูเบอร์ฟอนศูนย์เจ็ดก็ดีนะเว้ยศูนย์หกศูนย์เจ็ดอ่ะ
ดีไม่มากหรอก
นี่
โอ้เจอนายเออร์อยู่
เออเออเออเข้าไปอยู่ในดงมัน ชิบหาย
ดูตลาดตอนนี้
ตอนนี้ทีมเรานี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ทีมเราฝั่งแดงใช่ไหมโอ้ยี่สิบสาม ได้ครับได้ อย่างนี้ไม่เจ็บ
แล้วตอนนั้นกูคิดว่าตัวนั้นกูบวกคอต้าติดบวกสองนะ โคตรดีอะ
คุณรวยนะ
ตอนนั้นแค่บวก แค่สามแค่เก้าแสนเอง แล้วมีคนบวกห้าบ้างไหมแล้วอะ
โอ้
อย่างโกงอะถ้าแม่งอัปเดตขึ้น
ผมนี่จุงเบยเลย โอเค
ตายคอต้ายัดแม่
เราลองมาดูกันฮะ ดีอะดี ไปแล้วครับเข้าไปบวกกับมันแล้ว
เยอะมากเยอะมาก
เข้าไปบวกกับมันดีโอ้ยไม่ทัน
กูดูยัง
โอ้เมื่อกี้ปืนเราหรือเปล่า
แต่ใส่เออ
แหมตอนผมยิงเข้าเนี่ยผมไม่ได้สนใจสนใจพวกมันว่าจะเอามีดฟันโดนหรือเปล่า มันช่างเป็นอะไรที่โหดร้ายจุมๆโอเค เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นมี ใจเย็นน้องพี่มาเต็ม พี่มาเต็มอ้อ มึงฆ่ากูทำไม กูไปแค้นอะไรให้มึง เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
ส่งบอลเพิ่มยี่สิบปฏิกิริยา
ไอ้หมา
ของโก
ไอ้ลูกเฮ้ยยิงไม่ได้ยิงมันยิงมันเออนั่นแหละ
ไม่เสร็จ
เอาเฮ้ยทำไมเพื่อนกูตายหมดวะไอ้สัส นี่มึงตายโอ้ยโอ้โหลุมยำกันใหญ่เลย
คาซิยะอยู่กับที่หลังนะ
ชั่วโมงนี้แถวนี้มันเถื่อนจริงๆนะครับ แถวนี้เขาเรียกว่าเป็นการดวลปืนพกที่โหดร้ายนะครับ
แต่ว่ามาเออยังไม่อัพ
ขณะที่ผมเดินไปแล้วไม่ยิงผมก็ยังรู้สึกได้ว่า
เออมันอัปเดตเนี่ย
เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเลี้ยงมากครับ
มาตามแผน นะ
บอกตรงว่าชาเย็นจริงๆผมนี่ถึงกับจุ้งเบยเลยครับ
ถ้าตามจริงเปรียบเทียบกัน
ผมนี่ถึงกับต้องหลบเลยครับ
อ่าเริ่มต้น
ผมนี่ถึงกับต้องยิงหน้าแสกเลยครับ ผมนี่ถึงต้องสนับสนุนเพื่อนเลยครับโอ้เยอะนะ
ยังไงก็บวกเลย
เอาเฮ้ยสวัสดีเว้ยสวัสดีเว้ยเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีเว้ยสวัสดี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 เออ
ขึ้นได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องฆ่าเราอ่ะพวกนายเยอะกว่าแม่งหลบอยู่ในโกดังเนี่ยแต่ไม่ยอมออกมาแล่ง เข้าหลังออกมาวิ่งมึงดิ
แตกนี่ก็จบเลยนะ
เฮ้ย
กูหมดเลยอ่ะ
อย่าหลบเยอะกูเสียว
เอาหมดเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ติด
ดีอ่ะดีอ่ะ
ยาดี
ยังไม่รู้สึกอีก
แตก
ยังไม่รู้สึกอีกอ่ะยังไม่รู้สึกยังวิ่งวนอยู่
โอนเลยโอน
อ้าวกูหรือมันวิ่งวนมาเนี่ยอาจารย์ โดนยิงเหรอ
ตายตายยาทิ้ง
การตายเป็นช่วงเวลาที่ช่างแบบว่ายาวนานที่สุดในชีวิต ไม่ได้เลย ชั่วโมงนี้ไม่ได้เลยนะฮะ โอเค
โอ้ยไม่มีป้า
ยิงยิงยิงไอ้ยิงมันอยู่โดนมันอยู่โดนเอาเฮ้ยยิงศพมันทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
เดียเดียเดีย มาเด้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 เด้ เดีย
อืม
เอา เฮ้ยชิบหายยิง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 เออเออเออยิงสับสับสลับสับสับสลับสับสับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ยโหดร้าย
ปอนเบอร์สิบหก
มา
เอาไว้
อีหนู
เก็บไว้เผื่อเรื่องไง
เจอกับพี่หน่อย พี่นี่บวกเต็ม steam ลูก
เฮ้ยไหนไปดูดูราคากันเลย
ไม่ได้แดก ไม่ดูหลังเองนะจ๊ะตุ๋ยได้สะดวกสบายเลยจ้า
เท่าไหร่วะน่ะ
ดีอะดีอะ ดีอะ ดีอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีบให้
หลบเหรอหลบเหรอ
เพิ่ม
ที่บ้านเลี้ยงเดอะแมสเหรอฮะล้างล้างล้าง
โยมไม่ได้กด
ดีอะโอ้โห headshot what the hell นี่ไงหนูหนูมานี่ลูกมานี่มาตรงพี่นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังมีหมดเลยเต็มเต็มโอ้เยอะเยอะว่ะ เป็นการยิงปืนพกที่มั่วซั่วแหลกมาก
ซื้อตัวหนึ่งเปิดได้ตัวหนึ่
โอ้ยเยอะมาก
โอ้โห ไอ้สงครามนี่มันเดียเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มัน
มามาบวกกับพี่พี่ศึกพก ไม่เคยกลัวอยู่แล้วเข้าไปบวกมันปากกีแล้วน้ำยิงไปลูกยิงไปเอาเฮ้ยมันไม่ตายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
หมดเงินไปเยอะเลยนะ
อนาถเลย
แม่จากสองล้านห้าสองล้านสี่
บุกสายตัวอะไรวะได้ตัวหนึ่ง
มา
เฮ้ยนี่ไง
มาอีกรอบมา
มุลเลอร์
มาเลยเลย มากับพี่ เอ้ยนี่เฮ้ยฟันมันฟันมันยิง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 เออนั่นแหละมันตายอ่ะฟันฟันฟันดิ ไอ้เชี่ยแล้วมึงฟันกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชักอาวุธก่อน อือหือ แต่ละตัว เฮ้ยมึงจะเถื่อนไปไหนเนี่ย โอ้แมปสงครามนี้มันช่างยาวนานนี่ครับ
อืม
จบศึกนี้ได้เนี่ยมัน
ตัวหนึ่งอะ
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
ครบแล้ว
อะไรสามตัวสามตัวสองตัว
สอง
เอ้ยมาเด้มาเด้ เฮ้ยมาเด้วะเฮ้ย มาเด้เออ เล่นปากีฬานำเลยเหรอปืนคู่เลย ไอ้พวกนี้นี่มันเถื่อนจริงๆไม่ได้เลย
เนี่ยอันนี้มันคือที่อะไรวะ
มา
ตัวไหนที่เราขายขายไป
มาเลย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 
ไอ้ตามจริงมันขายขายแล้วไม่ใช่เหรอ
ต้องซื้อแลกเปลี่ยน
ไปดู
นี่นี่เอ้ยเฮ้ยยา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  โอ้โหปืนมึงเลงได้ด้วย
นี่ คงจะต้องแลก
ที่
ติดต่ออีกครั้ง
โอ้เยโดโคลาหมี
หกรอบไอ้เหี้ย
สิบห้า
มา มาไปอีกรอบหนึ่งเทศกาลปาหีครับตอนนี้
กดมันเบื่อ
ชั่วโมงนี้ไม่รู้แล้วครับปาหีกันไปก่อนแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ตอนนี้นักมวยไทยไทเกอร์เวท
ต้องต้องเรียน
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนกูหมดกระสุนกูหมดใจเย็นโยมใจเย็นโอ้ตามเข้ามายิงในนี้เลย
โอ้ยเปียง
เอาละครับตอนนี้เหลืออีกสองแต้มสุดท้าย
แหม
ก็จะเป็นการจบ
มึง มึงมึงมันเกย์ไปแล้ว
ของ ทีมใหญ่โอ้ โอเคครับทีมเราชนะครับผม
แล้วถือว่ามันก็คุย
เฮ้ยสำหรับวันนี้ผมก็เหนื่อยมามากพอแล้วนะครับก็ขอหยุดกันไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้ารับรองแน่นอนว่า มันกว่านี้ห้ากว่านี้แน่นอนครับบ๊ายบาย